แรงพยุงจากของไหลคืออะไรและเราสามารถคำนวณได้จากสมการอะไรวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะวิดีโอนี้นะคะอยู่ในหัวข้อของของไหลสถิตค่ะพี่จะมาอธิบายถึงสมการที่ใช้ในการคำนวณเกี่ยวกับแรงพยุงของของไหลนะคะเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องแรงพยุงนิดนึงนะคะจริงๆแล้วเรื่องแรงพยุงเนี่ยน้องเรียนมาแล้วตั้งแต่สมัยม.ต้นเนาะเคยศึกษาการชั่งวัตถุในอากาศแล้วก็การชั่งวัตถุในน้ำใช่ไหมคะแรงพยุงก็หาได้จากเอาน้ำหนักที่ชั่งในอากาศลบน้ำหนักที่ชั่งในน้ำเพราะว่าน้ำหนักที่ชั่งในน้ำเนี่ยมันน้อยกว่าที่ชั่งในอากาศเพราะมันมีแรงพยุงนะคะถ้าเอาน้ำหนักสองอันนี้มาลบกันก็จะได้ค่าแรงพยุงนั่นเองนะคะแต่ว่าของม หกเนี่ยเราจะเรียนลึกไปกว่านั้นนะคะลึกไปถึงว่าสมการที่ใช้ในการคำนวณหาแรงพยุงเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ทีนี้หัวข้อมันคือแรงแรงพยุงจากของไหลแต่ว่าของไหลในที่นี้เราจะเน้นไปที่ของเหลวนะคะอย่างเช่นน้ำน้ำมันน้ำทะเลแบบนี้นะคะและนักวิทยาศาสตร์นะคะท่านที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เสนอแนวคิดของเขาเนี่ยก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าอาร์คิมิดิสนั่นเองนะคะเราสามารถสรุป หลักการของท่านอาร์คิมิดิสเนี่ยได้สองข้อด้วยกันอันแรกนะคะคือถ้าวัตถุจมในของเหลวทั้งก้อนนะคะ แรงพยุงจะเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่มีปริมาตรเท่ากับวัตถุทั้งก้อนนั้นนะคะเราจะเห็นว่าวัตถุเนี่ยเวลาเขาจมลงไป มันจะมีปริมาตร ของของเหลวในส่วนที่วัตถุไปอยู่แทนที่ตรงนั้นใช่ไหมคะถ้าเราสามารถเอาปริมาตรของของเหลวอันนั้นเนี่ยมาชั่งหรือคำนวณได้เนี่ยน้ำหนักตรงส่วนนั้นนะมันก็จะเท่ากับแรงพยุงนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือรูปประกอบเนาะแต่ถ้าเราต้องการที่จะเอาคำพูดด้านบนมาเป็นสมการล่ะเขาก็พิจารณาดังนี้ค่ะเมื่อวัตถุจมอยู่ในของเหลวทั้งก้อนเนี่ยจะมีแรงกระทำนะคะอยู่สองแรง นะคะถ้าคิดในแนวแนวดิ่งนะคะก็คือแรง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง คืออะไร เอฟ หนึ่ง ก็คือแรงเนื่องจากของเหลวที่กระทำต่อวัตถุด้านบน เอฟ สอง คือแรงเนื่องจากของเหลวที่กระทำต่อวัตถุด้านล่างแต่จริงๆมันมีแรงด้านข้างด้วยนะคะแต่ว่าแรงพยุงเนี่ยมันกระทำมาจากด้านล่างไงคะเราก็เลยคิดเฉพาะแรงด้านล่างกับแรงด้านบนก็พอทีนี้นะคะถ้าเราจะหาแรงพยุงนะคะเขาใช้ตัวย่อเป็นตัว F ห้อยด้วยตัว B นะคะจะหาได้จากเอาแรง เอฟ สอง ก็คือแรงกระทำของของเหลวด้านล่างที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยลบด้วยแรงของกระทำของของเหลวนะคะที่ทำจากวัตถุที่กระทำต่อวัตถุด้านบนนะคะคือเอา เอฟ สอง ลบ เอฟ หนึ่ง นั่นเองจะได้เป็น FB หรือว่าแรงพยุงตรงนี้พี่ไม่พิสูจน์สูตรให้ดูนะคะสรุปเลยค่ะว่า FB หามาจาก rho วี จี โร ในที่นี้ก็คือความหนาแน่นของของเหลวมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร V คือปริมาตรของวัตถุในส่วนที่จมมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรแต่ตอนนี้วัตถุจมไปทั้งก้อนใช่ไหมคะก็ต้องใช้ปริมาตรทั้งก้อนเนาะส่วน G ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ กรณีที่สองค่ะก็คือกรณีที่วัตถุลอยในของเหลวหรือพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้จมไปทั้งก้อนนะคะ แรงพยุงจะเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่มีปริมาตรเท่ากับวัตถุส่วนที่จมในของเหลวเท่านั้นนะคะเราเอาเฉพาะส่วนที่จมมาคิดนะคะหาค่าแรงพยุงเท่านั้นนะคะทีนี้ถ้าเราพิจารณาเนาะ เมื่อวัตถุไม่ได้จมลงไปในของเหลวแสดงว่าพื้นที่ด้านบนของเขาเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้ถูกแรงเนื่องจากของเหลวกระทำถูกไหมนะคะแต่ว่ามันยังมีแรงเนื่องจากของเหลวกระทำจากด้านล่างขึ้นไปก็คือแรง FB หรือแรงลอยตัวนั่นเอง แล้วถ้าเราพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องแรงนะคะวัตถุเขาจะมีแรงเนื่องจากน้ำหนักของเขาเองนะคะก็คือ W เนี่ยทิ้งดิ่งลงนะคะแล้ววัตถุเนี่ยเขาสามารถลอยอยู่นิ่งในน้ำได้ตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะคะ ซิกมา F เท่ากับศูนย์นะคะหรือเราแปลเป็นคำพูดง่ายๆคือแรงตรงข้ามกันจะมีค่าเท่ากันดังนั้นนะคะ W หรือแรงเนื่องจากน้ำหนักของวัตถุเนี่ยจะเท่ากับ FB หรือแรงลอยตัวนั่นเองทีนี้เราก็แปลงเป็นสูตรค่ะ W เนี่ยสามารถขีดสามารถหาได้จาก เอ็ม จี มวลของวัตถุคูณด้วยค่า G ส่วน FB เนี่ยเราก็เอามาจากข้างบนก็คือ rho วี จี ใช่ไหมคะ อ่าแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่ากรณีโจทย์บอกวัตถุมาไม่ได้บอกมวลแต่บอกเป็นความหนาแน่นของวัตถุนะคะแล้วก็ปริมาตรเราสามารถหาได้จากอะไรคะมวลหาได้จากเอาความหนาแน่นคูณปริมาตรถูกไหมอันนี้ไปทวนในเรื่องเก่าที่พี่เคยสอนเรื่องความหนาแน่นไปแล้วนะคะงั้นถ้าเราแทนค่าใหม่ค่ะ M เนี่ยแทนด้วย rho คูณ V หรือว่าความหนาแน่นของวัตถุคูณด้วยปริมาตรของวัตถุทั้งก้อนนะคะแล้วก็คูณค่า G อันนี้ก็คือค่า W หรือว่าค่าน้ำหนักของวัตถุนั่นเองจะเท่ากับ rho rho ที่นี้เป็นโลของใครของเหลวนะคะแล้วก็ V V ที่นี้ก็คือส่วนที่จมเท่านั้นนะคะแล้วก็คูณด้วยค่า G ทีนี้ G กับ G เหมือนกันสองข้างหารกันได้นะคะก็กลายเป็นโลวัตถุ V ทั้งก้อนเท่ากับโลเหลวแล้วก็ V ส่วนที่จมอันนี้เนี่ยเป็นสมการที่เอาไว้ใช้ในการคำนวณเกี่ยวกับว่าวัตถุลอยในของเหลวแล้วเขาอาจจะถามว่าวัตถุเนี่ยจมไปเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะนะคะใช้สมการนี้ในการคำนวณได้เนาะ มาดูตัวอย่างโจทย์ค่ะนำแท่งไม้รูปลูกบาศก์มีความยาวด้านละ ศูนย์จุดห้า เมตรมีความหนาแน่น แปดร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ไปลอยน้ำที่มีความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแท่งไม้จมน้ำลึกเท่าไหร่นะคะเหมือนข้อเมื่อกี้นี้เลย ถ้าเราวาดรูปก็เป็นลักษณะนี้แท่งไม้เนี่ย มีบางส่วนลอยบางส่วนจมนะคะก็ใช้สมการนี้เลยโลวัตถุ V ทั้งก้อนเท่ากับโลเหลว V จมแทนค่าค่ะ โรวัตถุคือแปดร้อยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร V V คือปริมาตรนะคะโจทย์ไม่ได้ให้ปริมาตรมาแต่โจทย์ให้บอกว่าวัตถุอันเนี้ยคือไม้รูปลูกบาศก์ ให้ความยาวมาเท่ากันทุกด้านเลยคือ ศูนย์จุดห้า ปริมาตรหาจากอะไรคะด้านคูณด้านคูณด้านหรือกว้างคูณยาวคูณสูงถูกไหมคะแสดงว่าเป็น ศูนย์จุดห้า คูณกันสามครั้งพี่ก็เลยเขียนเป็น ศูนย์จุดห้า เมตรแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสามอันนี้คือปริมาตร ค่ะโลเหลวก็แทนด้วย หนึ่งพัน V จมนะคะ V จมส่วนที่จมเข้าไปลงไปเขาไม่ได้จมหมดไอ้ตรงส่วนของความกว้างความยาวเนี่ยเขาจมลงไปใช่ไหมคะตรงฐานแต่ความสูงเนี่ยเขาจมลงไปบางส่วนถูกไหมนะคะดังนั้นเนี่ยกว้างคูณยาวกว้างก็คือ ศูนย์จุดห้า ยาวก็คือ ศูนย์จุดห้า แต่ความสูงที่จมลงไปเราไม่รู้ไงคะเราก็ให้เป็น h โอเคไหมคะเออตรงนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราต้องการจะหานะคะเราก็เอาแปดร้อยคูณ ศูนย์จุดห้า เนี่ย คูณ ศูนย์จุดห้า สามครั้งนะคะหรือเอา ศูนย์จุดห้า ไปยกกำลังสามก่อนแล้วค่อยคูณแปดร้อยก็ได้ได้เป็น หนึ่งพัน กิโลกรัมเพราะว่าหน่วยลูกบาศก์กับลูกบาศก์เนี่ยหารกันได้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะเอาหนึ่งร้อยคูณ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า ได้เป็น สองร้อยห้าสิบนะคะหน่วยก็จะเหลือเป็นกิโลกรัมต่อเมตรเพราะว่าเมตรกำลังสามเนี่ยหารเมตรไปสองครั้งหรือเมตรเดียวนะคะแล้วก็ติด h ไว้เราต้องการหา h ก็ย้ายสองร้อยห้าสิบไปหารหนึ่งร้อยหารสองร้อยห้าสิบได้เป็น ศูนย์จุดสี่ นะคะหน่วยเป็นเมตรเพราะว่ากิโลกรัมหารกิโลกรัมได้แล้วไอ้ตรงเนี้ยนะคะพอเราย้ายไปมันเป็นส่วนซ้อนส่วนนะคะเมตรก็เลยกลับขึ้นมาอยู่ด้านบน งั้นเราก็จะตอบว่าแท่งไม้จมน้ำนะคะลึก ศูนย์จุดสี่ เมตรนั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้นะคะว่าแรงพยุงในของไหลหรือว่าของเหลวในที่นี้ก็คือเป็นน้ำหรือเป็นของเหลวอะไรก็ได้นะคะสามารถหาได้จาก FB เท่ากับโลเหลว V จมคูณด้วยค่า G ค่ะหวังว่าน้องจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้และอยากเก็บวิดีโอต่อไปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนน้องด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ